สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมไกด์เต้ยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมคาเมฮาซูริกครับ ก็เดินทางมาเพิ่งถึงเมื่อคืนนี้นะครับคำถามจากเพื่อนๆทางบ้านนะครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลย ขออนุญาตสอบถามนะครับ การนั่งรถไฟจากปารีสแกเดลิยงเข้าไปที่ซูริกต้องทำอย่างไรบ้าง เปลี่ยนสถานีหรือนั่งยาว ดูจากแอป เอส บี บี แล้วงงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าดูจากแอป เอส บี บี แล้วนะจะต้องเดินยังไงหรือว่านั่งรถไฟอย่างไรนะครับ ภาพตามแอปนะครับที่ได้มานั่นก็คือ เริ่มจากสถานีแกเดลิยงเข้าไปที่มูรุส แล้วก็มีคำว่า change change นี่คือต้องเปลี่ยนนะครับนะต้องเปลี่ยนรถไฟนะไปที่มูรุสนะครับ เปลี่ยนรถไฟหนึ่งครั้งนะครับ จากมูรุสเข้าไปที่สถานีชื่อว่า Basel แล้วก็มีคำว่า change อีก นั่นก็คือต้องเปลี่ยนอีก หนึ่ง ครั้งนะครับนะแล้วก็จะขึ้นรถไฟจาก Basel ไปที่ซูริกนะอันนี้ก็ถึงแล้วนะครับนะเพราะนั้นถ้าเกิดจากแกเดลิยงจะเข้าซูริกท่านต้องเปลี่ยนสถานีรถไฟ สอง ครั้งด้วยกันนะครับนะอันนี้ก็ง่ายๆนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ประเด็นคือก่อนที่เราจะเข้ามาที่สวิสเนี่ยท่านซื้อของท่านเที่ยวอยู่ในฝรั่งเศสท่านช้อปปิ้งใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำตรงสถานีรถไฟที่ชายแดนและสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือการทำ Tax refund นะครับนะทำที่ไหนล่ะทำที่สถานี Basel ครับ จากมูรุสเข้า Basel ก่อนที่จะไป Basel ซูริกเนี่ยนะครับท่านต้องเดินไปหา Custom Stamp นะเดินตามป้ายครับ ดูคำว่าโซนะครับ เพราะว่าสินค้าที่ท่านซื้อจากฝรั่งเศสปารีสอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์หนึ่ง ยูโรขึ้นไป ในร้านเดียวกันเนี่ยท่านสามารถทำ tax refund ได้ อย่าลืมนะครับ เป็นสิทธิ์ของนักท่องเที่ยวนะ เราทำได้เราจะได้ tax คืนเนี่ยเริ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับครับ ถ้าเกิดซื้อเยอะก็ได้คืนเยอะนะอันนี้ก็อย่าลืมรักษาสิทธิ์กันนะครับ ประเด็นไปหาให้เจอครับนะตรงสถานีรถไฟก็จะมีทำ custom stamp เหมือนกันนะครับนะสังเกตป้ายคำว่าโซแล้วก็เข้าไปครับนะเอาสินค้าไปด้วยนะครับเอาเอกสารไปนะครับเอกสาร tax refund เอาพาสปอร์ตไปนะครับแล้วก็ไปทำ tax refund ตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเพราะว่าเข้าไปที่สวิตแล้ว เขาไม่รับทำเอกสาร tax refund นอกสวิตเซอร์แลนด์นะครับอย่าลืมอัปเดตให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับนะตอนนี้เนี่ยสำหรับสถานีหลาย ๆ สถานีนะครับเขาก็จะมีเป็นตู้เลย ไม่เจอเจ้าหน้าที่นะครับเป็นตู้เราก็เอาเอกสารไปหยอด แล้วตอนกลางคืนครับนะครับหน้าที่ custom เนี่ยเขาก็จะไปเก็บเอกสารมา stamp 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 แล้วก็ส่งกลับให้กับพวกเรานะครับถ้าเกิดท่านเจอตู้สิ่งที่ต้องทำนั่นก็คือกรอกเอกสารให้เรียบร้อย พร้อมกับลงเลขที่บัตรเครดิตให้เรียบร้อยนะครับนะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แล้วก็ข้างๆตู้เนี่ยเขาจะมีเป็นแอปพลิเคชันของ Custom นะครับ ท่านก็ส่งเข้าไปตามลิงก์ อันนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถติดตาม เงินของเราได้ด้วยนะ ผ่านลิงก์ตรงนี้นะครับนะก็สองแบบนะครับนะถ้าเกิดสถานีรถไฟคือที่ตรง Basel เนี่ยที่ที่ผมจำได้เนี่ยผมเคยไป custom stamp นะครับนะแต่ว่าหลังๆนี้ก็เริ่มมีละที่เป็นอัตโนมัติ ท่านก็ลองดูเอาละกันนะครับว่าถ้าจะเจอแบบไหน แต่ที่สำคัญต้องทำที่ชายแดนแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามที่อยากส่งมานะให้ปรึกษากับผมนะครับ ให้ผมช่วยตอบให้ถ้าอันไหนตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ อันไหนตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวไว้จะหาข้อมูลให้นะครับ ก็ส่งมาตามลิงก์หรือว่าตามข้อความก็ได้นะครับ ขอให้ทุกท่านท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย แล้วก็ได้รับเงินคืน จากสิทธิ์ของการเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ กับ Tax Refund ด้วยนะครับ วันนี้ไกด์เต้ยขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ